สวัสดี คุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่ในเกม Bleach Brave Souls นะครับก็ครบรอบ 10 ปีแล้ว สำหรับเกมนี้นะเท่ากับ ด็อกคังเลย นะครับเท่ากับ Dragon Ball Z ด็อกคัง Battle เลยโอ้โหอยู่มา 10 ปีนะ ย้อมแมวตัวละครไป <laughs> ย้อมแมวตัวละครมานะครับ ก็ยังขายได้ก็ยังขายได้ แต่จุดเด่นของเกมนี้คือมันจะมีตัว original ใช่ไหมตัวที่แบบมีเฉพาะแค่เกมนี้เท่านั้นนะครับเป็นเกม Bleach ที่ ตัวละครเยอะสุดในโลกละสำหรับเกมนี้ ก่อนนี้เป็นตู้ 10 ปี นะครับก็จะเป็นอิจิโกะกับลูเคียนะครับตัว original นะ รู้สึกมันจะไม่ limited นะครับเหมือนมันจะออกตั๋วได้เนาะ โอเคแล้วก็อันนี้มันเป็นตู้รายวันใช่ปะ ตู้รายวันกด ครั้งละวันวันละครั้งวันละครั้งวันละครั้ง ไม่น่ามีอะไรหรอกมั้งตามภาษาตู้แจก แล้วก็อันนี้เป็น เลือก10ตัวแล้วก็ได้1ตัวใช่ไหมครับกดเลยแล้วกัน เดี๋ยวผมจะเลือก10ตัวที่อยากได้เนาะ โอเคครับก็ประมาณนี้นะ ก็เลือกแค่ตัวที่ยังไม่มีนั่นแหละนะครับ มันก็จะได้เพชรกับ6ดาวไปเลยอ่ะหมุนเลย เลือกตัวยังไม่มีอยู่แล้ว
閉ざせ
ไอเซนเหรอ
ムルシエラゴ。
อ๋ออุคิโอล่าโอเค ยังไม่มีนะครับนี่ได้เพชรมา อุคิโอล่ายังไม่มีนะตัวนี้ ก็เลือกแต่ตัวที่ยังไม่มีครับเพราะว่า ได้เพชรด้วย นะครับ ถ้าตู้10ปีมันไม่ limited ก็แสดงว่ามันสามารถออกจากตั๋วนี้ได้เนาะแต่ผมไม่สุ่มแล้วกัน มันเสียเวลาครับมันยากครับ มันไม่น่าจะออกหรอกครับจากตั๋วฟรีเนี่ยอ่ะมา ลุยกันแล้วกันครับเดี๋ยวขอดู รายละเอียดในตู้หน่อยเนาะ ตู้นี้มันจะหมด31เดือน7นะครับถึงสิ้นเดือน นะครับมา อิจิโกะโอ้สีส้มเหรอ เท่นะ ลูเคียก็เท่ครับชุดสวยอยู่ ก็เป็นสองพระนางของเรื่องนะครับ อ่ะ ตัวละครในตู้สิโอ้โห ตัวข้างตู้เนี่ยผมน่าจะมีหมดแล้วอ่ะทุกคน แต่ถ้าถามว่า แย่ไหม ถ้าคนยังไม่มีอ่ะมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นครับมันก็เป็นตัวที่เล่นได้นะปัจจุบันนี่แหละ แต่ถ้าใครที่มีแล้วอ่ะ มันก็จะอ้วกหน่อยอ่ะถ้าเปิดออกแบบรัวๆ นี่นะครับ ขอดูสเต็ปหน่อยสิ โอ้ มีเท่าไหร่เนี่ย51สเต็ปเลยเหรอ rate การออกนะครับ5ดาวไฮไลท์เนี่ย นะ 6% นะ step ที่ลดราคามันจะมี1 6 11 16 21 150 เพชรนะครับ2 7 12 17 22 200 เพชร แล้วก็ลากยาวมาจนถึง step 25นะครับ พอเข้า step 26 31 36 41 46ก็จะลดอีกครั้งหนึ่งนะ ใช้แค่150แล้วก็27 32 37 42 47 200แล้วก็ หลังจากนั้นก็250ยาวๆ step สุดท้ายคือ51นะครับ แต่ว่า step ที่25นะครับ กับ50เนี่ย เอ้ยไม่ใช่สิ มันไม่เหมือนกันสิ step 25เนี่ยจะได้ตั๋วการันตีนะครับ เนี่ยไอ้2ตัวเนี้ยไปเลยเลือกเอาว่าจะเอาใคร แต่ถ้า50เนี่ย มันจะได้ตั๋วด้วย แล้วก็จะได้แก่นแท้ท่าไม้ตายสีรุ้งก็คือเอาไปอัพนะครับอัพท่าไม้ตาย แล้วก็ตั๋วเลือกนะครับก็คือคุณเปิดไปเลย50 step การันตีได้2ตัวนี้ชัวร์ๆนะครับโอ้แต่จะเกลือขนาดนั้นเลยวะ เกลือขนาดนั้นมันก็เกินนะครับ อ่ะ 5,000 เพชรเนี่ยมันน่าจะได้ประมาณ25 step นะครับแต่ผมน่าจะ เปิดไม่หมดหรอกมั้ง ขอให้มันออกก่อนเถอะไอ้2ตัวเนี้ย นะครับ ดูเลยดีกว่าเนาะ คือใครก็ได้ ให้มันออกสักตัวก่อน นะครับแล้วค่อยไปถึงตั๋วแล้วกันหรือไม่ก็ ถ้าให้ดีก็ออกแม่งทั้งคู่เลยก็ได้ <laughs> อ่ะ ไป ลุงมาเอา ถามผีเสื้อแล้วก็ปฏิเสธ
お前らの常識もこの状況もみんなまとめてひっくり返したるわ。
ใช่ปะ ไม่ใช่ดิชินจิ โอ้มีแล้วด้วยครับฮิโรโกะชินจิ เนี่ยผมถึงบอกไง คือตัวข้างตู้อ่ะมันไม่ได้แย่นะเว้ย แต่ถ้าเรามีแล้วอ่ะ มันจะแย่ทันทีนะครับ มา ต่อ มีแล้วมันก็แย่สิใช่ปะ ถ้ายังไม่มีมันก็ได้อยู่โอ้โห ข้อเสียของเกมนี้นะครับ ถ้าเกิดไม่ลุ้งก็คือเกลือไปเลย ขอดวงดีๆหน่อยโอ้โหปฏิเสธ โอ้ หรือผมเอาดวงทิ้งก่อนหน้านี้ไปหมดแล้ววะ <laughs> ฮะหรือดวงผมมันหมดแล้วเนี่ยตอนผมเปิด ไอ้2ตัวเนี้ยนะครับ ทั้งเบียคุยะแล้วก็ไอเซนเนี่ย ดวงดีมากนะครับ <laughs> เอ้ยอะไรวะ มาทุกคนอันนี้ผมก็เปลี่ยนพื้นหลังเกมละเปลี่ยนพื้นหลังเกมหน่อย ขอดวงดีเหมือนตู้ เบียคุยะกับไอเซนได้ไหมอ่ะ อีกสักตัวไปผีเสื้อ วัติเซต ไม่เอาตัวที่มีแล้วอ่ะ อิจิโกะมา
イチゴが戦うなら
ไม่ใช่ถ้าอิจิโกะโอ้โหไม่ใช่
俺は力を貸す。
แชท มีแล้วเนี่ยผมถึงบอกไง คือข้างตู้ไม่ได้แย่หรอกครับ แต่มันแย่ตรงมีแล้วนี่แหละครับ ตัว PVP ที่ตกเมตาไปแล้วครับแชท ต่อ
我が輩は S
ใครวะโอ้ไอตัวนั้นไอตัวควินซี่อ่ะ
ザ・スーパースターマスクド・マスキュリン。
มีแล้วมั้งตัวนี้ ควินซี่อ่ะ ไอซุปเปอร์สตาร์ นักมวยปั้มมาครับเอายังไม่มีเหรอวะ ยังไม่มีก็โอเค ยังไม่มีก็ได้อยู่ แต่อยากได้อิจิโกะกับลูเคียเนี่ย การันตี โอ้ย ใช่ปะเมื่อกี้มันคือการันตีปะไม่ใช่ใช่ไหมมันเกินมาแล้วนี่มัน6แล้วมันเกินมาแล้ว งั้นมาลองตั๋วกันบ้างก็ได้ครับ งั้นมาลองตั๋วกันบ้างครับ100 ครั้งครับ เอาดวงเกลือออกไปก่อนจากตั๋ว นี่ไง คือถ้าตั๋วออกนี่มันจะ เกินไปมากเลยนะ คือผมคิดว่าดวงผมมันคงจะไม่ดีขนาดที่แบบเปิดตั๋วฟรีออกอะ เป็นไปได้ยากนะครับ ข้ามเลย
愛のた
โอ้โห เชี่ยแม่งรัวเลยว่ะ โอ้โหแต่5 ดาวรัวเลยว่ะ เนี่ย เอาไป เขาเรียกว่า ปั้น เอาเพชรคืน นะครับ ปั้นแล้วก็เอาเพชรคืน นะ หมดแล้วมั้ง 100สุดท้ายมาใช่ไหม100สุดท้ายแหละ รู้ดิโอ้โหวันนี้ออกตัวเดียว หมดแล้วใช่ปะหมดละอันนี้100สุดท้ายละ สุดท้ายจริงๆ
ならば
ได้ยังไม่มี2ตัวโอเค เดี๋ยวไปเปิดเพชรต่อนะครับเนี่ยผมถึงบอกแล้ว ถามว่าคนเปิดตั๋วออกมันมีไหมมันก็มีแหละ แต่มันก็ยากเกินใช่ไหม นะครับ มามันต้องออกสักตัวสิวะ อิจิโกะกับลูเคียเนี่ย ใครก็ได้ มาก่อนเลย
お前を叩き潰
ไม่ใช่โอ้โหแกมมี่ตัว9ปีครับ ทำไมปีที่แล้วมึงไม่ออกล่ะแกมมี่
夫婦漫才。
จบเลย เฮ้ยอะไรกัน ไอ้บ้า มา หรือดวงผมหมดไปแล้ววะ เฮ้ยยังไม่หมดมาอิจิโกะ
イチゴが戦う。
ไม่ใช่ไอ้แชท
太平の世のために
เฮ้ยใช่ปะ
この力を振るおう。
โอเค โอเค ลูเคียมาก่อนครับ อิจิโกะยังไม่มาแต่ เปิด 5,000 เพชรเนี่ยผมน่าจะได้แล้วครบ เฮ้ย นี่คือพลังแห่งการกด skip แต่ผมอยากได้ก่อนการันตีมากเลยอะอิจิโกะเพื่อน อิจิโกะ
お前を叩き潰して。
ไอ้แกมมี่อีกแล้วไอ้ห่าเอ้ยมึงนี่ ปีที่แล้วมึงไม่ออกเลยนะ ปีที่แล้วกูเปิดแทบตายมึงไม่มานะ เออ กูไม่เอาแกมมี่แล้วอิจิโกะมาจบเพื่อน อิจิโกะ
今のあんたじゃ
ใช่แหละ ใช่ปะ
俺にはかなわねえ。
โอ้ไม่ใช่โอ้เสียงอิจิโกะแต่มันเป็น มูเงซือ นึกว่าจบแล้วอ่ะไม่จบเหรอวะเนี่ยอู้ลูเคียมาแล้วครับ พอแล้วลูเคีย <laughs> เฮ้ยผมยังไม่มีเหรอ เฮ้ย ยังไม่มีเหรอวะ นึกว่ามีแล้ว โอเคยังไม่มีก็ได้อยู่ลูเคียมาอีกแล้ววะดูดิ ถ้าเป็นอิจิโกะนี่ผมจบเลยนะปิดคลิปเลยนะ มา ต่อดิ อิจิโกะ
義理立てか。
จบเลย อิจิโกะมาหน่อยเพื่อน โอเค
今のあんたじゃ
ไม่ใช่อ่ะ
俺にはかなわねえ。
มึงยี่สื่ออีกแล้วโอ้โห เฮ้ยนี่มันบ้าบออะไรกันเนี่ย อะไรวะ อิจิโกะไม่มาจริงเหรอเพื่อน โอ้เงียบกิ๊บแล้วว่ะ อย่ากิ๊บแบบนี้ อิจิโกะ โอ้ซุยฟง มียังวะ ถามว่าเกลือไหมก็ไม่เกลือนะ เพราะว่าได้นี่มา2ตัวเลยลูเคียแต่มันพอแล้วไม่เอาแล้ว อิจิโกะเนี่ย ปฏิเสธมาหน่อยเฮ้ยเพื่อนอิจิโกะจบไป
私が極めた神秘。
ไม่ใช่ โอ้ยซุยฟงอีกแล้ว เดี๋ยวคุณคอยดูนะ เดี๋ยวพอแม่งเป็นข้างตู้เนี่ยมึงจะออกง่ายทันที ใช่ไหม เป็นหน้าตู้เนี่ยไม่มาหรอก ดูทรงแล้ว 5,000 เพชรนี่ผมน่าจะใส่หมด ปฏิเสธ โอ้โห ไม่เป็นไร ถือซะว่าเรายังมีที่ฟาร์มเพชรอีกเยอะครับ <laughs> คิดอย่างนี้มันจะได้หรือเปล่าวะเนี่ย โอ้โหตายแล้ว ตายแล้ว อิจิโกะไม่มาจริงดิ ลุง อิจิโกะเพื่อน
クリンジ天次郎
ไม่ใช่
俺様のことで。
เทนจิโร่ มีหรือยังวะ ยังไม่มีโอเค ไอตัวหน่วยศูนย์นะครับยังไม่มีก็ได้อยู่ ดูทรงแล้วผมน่าจะได้ฟาร์มนอกรอบแน่เลย มาขนาดนี้แล้วก็จัดไปเถอะ
お前らの常識も
น่าจะมาแล้ว
この状況も
น่าจะมึงแล้วใช่ไหม
みんなまとめてひっくり返したるわ。
ไม่ใช่ชินจิโอ้โหคำพูดมันคล้ายๆไง เสียงมันอะ เหมือนเสียงคล้ายๆอิจิโกะแต่ไม่ใช่โอ้โห เนี่ยดูทรงไอ้เหี้ย25 step เรียบร้อยเลยกู จัดเต็มเลย25 step ใช่หรือไม่ ครับใช่หรือไม่ครับ22แล้ว23 22ไม่ออกว่ะทุกคน 5,000 เพชรหมด จบโอเค ไม่ได้นะครับอิจิโกะแต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมฟาร์มต่ออีก500เพชรใช่ปะ อีก500เพชรสิใช่ไหมผมได้แน่ เพราะว่า50 25 step เนี่ยมันจะการันตีตั๋วแล้วใบหนึ่ง ไม่เป็นไร ผมจะเอาอะอยากได้อะ แม่งเอ้ย เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันนะครับเดี๋ยวเจอกัน โอเคสำหรับในคลิปก็ประมาณนี้นะก็ ถามว่าเกลือไหมก็ เกลือไหมวะมันได้ไม่ครบอะแต่ว่าได้ลูเคียมาไง ลูเคียใน2ตัวเลย นะครับลูเคียใน2ตัวเลยนะครับโอเคก็ประมาณนี้ตัวที่ได้มารวมถึงตั๋วด้วยที่เปิดจากตั๋วนะเดี๋ยวผมก็ ฟาร์มเพชรต่อนะครับมาเปิด จนกว่าจะได้อิจิโกะ โอเคก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะเกมนี้เนี่ย ผมไม่ค่อยได้ลงคลิปนะเพราะว่าคนไม่ค่อยดูครับในช่องผมนะโอเค สำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะขอบคุณทุกคนที่รับชมกันด้วยนะครับผม ไปแล้วครับ